โอ้ยแม่ครับผมรักแม่ครับผมลูกกีมาแล้วทุกคนแม่จะให้กินขนมแมวเลีย จูจี้จีผมรักแม่ครับที่อยู่ที่อยู่ ลูกี้ลูกี้ผมอยากอยู่กับแม่ผมไม่อยากไปไหนครับ อันนี้คุณแม่ชาวเดอร์นะคะ อันนี้ลูก้าค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินขนมแมวเลียกันนะคะอร่อยอร่อยอร่อยลูกี้ลูก้า ผมไม่อยากไปไหนแล้วครับแม่ผมจะอยู่กับแม่นี่แหละผมไม่อยากไปอยู่วัดแล้วอาเทโยกินนะลูกนะ วันนี้ให้แม่ขายดีอามีโมก็มามีโมก็มานะคะ มีโมก็มาอาโปจิ สีครีมครีมจะเป็นโปจินะครับอาลูกี้ลูก้า แม่ครับผมไม่อยากไปไหนแล้วครับผมอยากอยู่กับแม่นี่แหละครับ สนุกสนานอยู่ด้วยกันนะคะ อ้าว ซาเลมอันนี้คุณพ่อซาเลมค่ะ คุณพ่อซาเลมนะคะนี่ค่ะก็ไก่กินนะคะแบ่งๆกันกินนะลูกนะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอ่านี่คุณแม่ชาวเดอร์อ่าอ่าอ่า คุณแม่ชาวเดอร์นะคะคุณแม่มีลูกตั้งสิบอ้อยเดซี่เดซี่คนสวยของแม่ เดซี่กินกินกินอ้อยพอแล้วนะลูกนะ baby ไม่อยู่อ่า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 โปจิโปจิกินโปจิกิน อ่าอ่าเยอะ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 กินกินอร่อยอร่อยอร่อยอ้ายลูกี้ ลูกี้ให้ผมกินมั่งให้ผมกินมั่งอ่าโอเคพอ